คลิปนี้ค่ะจะพามานอกใจ Toyota Fortuner นิดนึงค่ะนะคะ คลิปนี้จะพาไปรับชมรถ mitsubishipajero 2.4 GT Premium ปี 2018 ค่ะนะคะ สีเทานะคะคันนี้จะออกเป็นสีเทานะคะ สีเทาดำการันตีสภาพเดิมกันอีกเช่นเคยใครที่เป็นสาวก mitsubishipajero คันนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ ปี 2018 ไมล์อยู่ที่ 120,000 โลค่ะ คุณลูกค้าขาการันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้อยู่ที่ 819,000 สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งช่อง Fortuner นะคะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งนอกใจ Fortuner อีกแล้ว พาทุกท่านมาพบกับ mitsubishipajero คันนี้เป็น mitsubishipajero 2.4 นะคะ GT Premium ปี 2018 ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ขับเคลื่อน 4 ล้อ สีเทาดำ สีสวยมากคุณลูกค้าค่ะ เข้ามาคันเดียว คันนี้ขับมือเดียวนะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่งและเป็นสาวก mitsubishipajero อยากได้ขับ 4 mitsubishipajero อยู่นะคะ คลิปนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่ง ลุยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ ออปชั่นจัดเต็มค่ะ คันนี้มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่า มาดูกันแบบเร็วๆรวดเร็วค่ะ คันนี้นะคะเหลือคันสุดท้ายแล้วยังไม่ได้ติดจองผ่อนเริ่มต้น 14,000 ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์ bi LED นะคะ การันตีสภาพเดิมไฟหน้าสวยใส ไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะ อันนี้จะดูแบบสปอร์ตมากๆ ดูพร้อมลุยค่ะ กระจังหน้านะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ ได้เป็นกระจังหน้าลายนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นโครเมียมนะคะคุณลูกค้าค่ะช่องระบายอากาศนะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนได้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย และก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ คันนี้นะคะในเรื่องของไฟนะก็ระบบนะคะ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ค่ะนะการันตีสภาพเดิมหากนำรถออกไปเจอหลักฐาน มีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยเรายินดีซื้อคืนคันนี้นะคะ ขับมือเดียวนะคะ ขับคนเดียวนะไม่ใช่ว่าซื้อไปขับมือเดียวนะคันนี้นะคะเจ้าของเดิมนะคะ ใครได้ไปก็เป็นมือสองแท้แน่นอนค่ะ กระจังหน้าด้านหน้านะคะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มเราปรับสภาพให้ค่ะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยค่ะ ได้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ กระจังหน้าด้านหน้าดูเท่ดุดันมากๆเลยนี่นะคะ สีเทาดำ ขับ 4 ในส่วนของแม็กค่ะอันนี้ไม่ได้แม็กเดิมของเขานะ เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนแม็กมายางปี 21 ค่ะนะคะ แม็กขอบ 18 นิ้ว อ่ะมาดูซุ้มล้อดีกว่า นี่ค่ะ ให้ดูพวกโช้คต่างๆ คุณลูกค้าขาสนใจสามารถยกหูโทรหาเข้ามาได้เลย 0961984963 หรือว่า 0954864565 กระจกมองข้างเป็นโครเมียมค่ะ นี่ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะนะคะ ก็บันไดข้างค่ะก็จะได้เป็นสีเงินนะคะ ขอบสีดำค่ะคุณลูกค้าค่ะที่เปิดด้านนอกก็เป็นโครเมียมค่ะ ตรงนี้ก็เป็นปาเจโร่เนาะแล้วก็มีตัวเบ้ากันรอยนะคะเอามาดูตัวน็อตต่างๆค่ะนี่นะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยครูดไม่มีรอยไขเลยนี่ให้ดูรอยเมคอัพต่างๆนะคะ แล้วก็แผงประตูได้แผงประตูสีดำตรงนี้ก็สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ ตัวรอยเมคอัพตรงประตูไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวค่ะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ แล้วตรงนี้ค่ะก็มีตัว scuff plate กันรอยค่ะ ตรงนี้นะคะ เขียนว่าปาเจโร่สปอร์ตนะคะนี่ให้ดู ตัวน็อตค่ะ เบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะนะเบาะหนังสีดำถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ ม่านด้านข้างนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีติอยู่อย่างหนึ่งเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนให้นะคะ ก็คือฟิล์มเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนให้นะฟิล์มมันเป็นชำรุดเดี๋ยวตรงนี้เราเปลี่ยนให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลเราดูแลเราปรับสภาพให้ค่ะ คงไม่ให้ลูกค้าไปฟิล์มแบบนี้แน่นอนนะเดี๋ยวเราตรงนี้เราเปลี่ยนฟิล์มให้ที่เรายังไม่ได้ลอกเนี่ยเผื่อถ้าลูกค้าสนใจนะคะ อยากจะเปลี่ยนเป็นฟิล์ม 40 60 80 ก็เดี๋ยวตรงนี้เรามาติดให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะคะก็ฟิล์มรอบคันเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนให้ค่ะ มาดูตัวน็อตโครงสร้างกันดีกว่านะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะหากนำรถออกไปน้ำหนึ่งจะย้ำเลยนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวอยู่ที่สาขา1ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ก็จะมีโกดัง3บ้างสาขา2บ้างนะคะ เพราะว่าเพชรยนต์นะคะ ก็จะมีโกดังเก็บรถแล้วก็มี2สาขาด้วยกันกำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่งนะกระซิบบอกก่อนนะคะกำลังจะเปิดอีกสาขาหนึ่งประมาณ15-16 ไร่เลยคุณลูกค้าขานะคะ เดี๋ยวตอนนี้เขากำลัง ปรับพื้นที่อยู่นะคะ แล้วตรงนั้นก็จะครบวงจรเลย ใครที่เป็นสาวกของเพชรยนต์นะคะ เตรียมตัวได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูอีกมาดูต่อดีกว่า นี่ตรงนี้เป็นที่ล็อกเด็กนะคะ สีเทาดำ โครงสร้างเดิมค่ะ การันตีไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเนี่ยตรงนี้ยังแน่นอยู่เลย เนี่ยแน่นนึบ นี่ตัวรอยเมคอัพต่างๆนะคะ ถ้าลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ พาช่างมาดูได้เลยนะคะ พาช่างมาดูได้เลย รถที่เพชรยนต์ค่ะ คัดเกรดคุณภาพค่ะนะคะ คัดเกรดคุณภาพทุกคัน นี่เอามาดูล้อด้านหลังค่ะ ได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะคะ ได้ดิสเบรก4ล้อ อันนี้ก็แม็กขอบ 18 นิ้ว คัสซีสวยๆ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ สันเหลี่ยมคมด้านหลังสวยมากไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มก็รถแต่ละคันแต่ละรุ่นเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำหนึ่งก็ช่องเนี้ยน้ำหนึ่งเป็นช่อง Fortuner ก็จริงแต่ว่าน้ำหนึ่งก็รีวิวทั้ง Mitsu นะคะทั้ง Mu X นะคะทั้ง Mu 7 อะไรที่เป็นรถ7ที่นั่งนะคะบางทีก็มี7ที่นั่งตัวเล็กเครื่อง 1,500 ก็ยังมีเลย Innova Avanza นะก็ลูกค้าขาติดตามรับชมได้นะคะก็อยู่ในครอบครัวรถ7ที่นั่งเนี่ยแหละนะช่องนี้อยากดูรุ่นไหนคันไหนก็ติดตามเบอร์โทรหรือโทรมาได้ที่ 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะโลโก้นะคะอยู่ตรงกลางนะคะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะคันนี้ก็มีระบบไล่ฝ้าค่ะสปอยเลอร์นะคะมีกล้องถอยด้วยคันนี้ได้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะแล้วก็กันชนด้านท้ายเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาก้มต่ำสักนิดนึงค่ะคุณลูกค้าค่ะสนใจรายละเอียดยังไงนะคะ 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะนี่ค่ะช่วงล่างแน่นๆนะคะคัสซีสวยมาก สนใจยังไงก็สามารถโทรหาสอบถามได้เลยนะมาดูด้านข้างสักนิดหนึ่ง นี่ สันเหลี่ยมคมสวยมากเราปรับสภาพให้ทุกคันคันนี้นะคะขับเคลื่อน4ล้อค่ะนะคะขับ4ล้อมาดูด้านหลังกันดีกว่าสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะคุณลูกค้าค่ะ เข้ามาทดลองขับได้เลย นี่รถครอบครัว7ที่นั่งนะคะปาเจโร่เนี่ยเขาจะแตกต่างจากที่น้ำหนึ่งรีวิวมานะทั้ง Fortuner หรือว่าเป็นMu X นะคะเบาะแถวที่3เนาะเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของใครของมันถ้าเป็นปาเจโร่เนี่ยเขาก็จะพับแบบเนี้ยก็จะเด้งออกมาอย่างนี้นะคะนี่ก็ดึง นะคะ ก็จะพับออกมา อ่ะ เดี๋ยวนะดึงขึ้นก่อนนะคะนี่เขาก็จะเด้งแบบเนี้ยอ่ะนี่ เนี่ยค่ะเห็นไหมเขาก็จะเด้งแบบนี้ นี่คือปาเจโร่นะคะ นี่ปาเจโร่จะเป็นประมาณนี้นะคะพับเบาะลงเขาก็จะ ดึงตรงนั้นขึ้นเบาะ ตรงนั่งนะคะก็จะพับขึ้นแล้วตรงนี้ก็จะพับลงแต่ถ้าเป็น Isuzu นะคะMu X เนาะก็จะพับลงเรียบไปเลยหรือว่าถ้าเป็น Fortuner เขาก็จะพับแขวนด้านข้างอันนี้น้ำหนึ่งบอกได้ทุกรุ่นนะคะเพราะว่าช่องนี้น้ำหนึ่งรีวิวทุกรุ่นลูกค้าขาสนใจ Mitsubishi หรือว่าเป็น Mu X นะคะ Fortuner นะคะได้หมดเลยนะคะติดตามช่องนี้ไว้ให้ดีๆลูกค้าขาสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกรุ่นอยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะคะอันนี้ตรงนี้ อ่ะก็มี นะคะช่อง วางอุปกรณ์อเนกประสงค์นะคะตรงนี้ก็เครื่องมือแม่แรงก็จะใส่ให้อยู่ตรงนี้ก่อนปล่อยเราก็จะเช็คให้แอร์ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งค่ะเรามาดูโครงสร้างกันดีกว่าโครงสร้างตัวรถนะคะตัวน็อตต่างๆรอยเมคอาร์ตนี่ เดิมสวยค่ะคันนี้สีเทาดำ สีเทาดำนะคะไฟด้านหลัง ไม่มีรอยแตกนะคะไม่มีคราบไอ้น้ำเกาะนี่ นะคะด้านท้าย ท้ายเดิม ท้ายเดิมสวยเลย นี่เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ ก็ตัวน็อตเดิมๆนะคะ รอยเมคอาร์ตเดิมๆ ในส่วนของฟิล์มอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเนาะเดี๋ยวฟิล์มตรงนี้นะคะ น้ำหนึ่งก็ เปลี่ยนให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะไม่ได้ให้ฟิล์มแบบนี้ไปแน่นอน อันนี้นะคะก็ยกขึ้นมา เนี่ยค่ะ ก็ยกขึ้นมานะคะ นี่ นะตรงนั้นก็พับลงนะก็จะเป็นประมาณนี้มาเดี๋ยวน้ำหนึ่งปิด ดูด้านหลังกันดีกว่านะมาดูฝั่งนี้กันบ้าง ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะคุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ เบาะเขาก็จะพับ กันตรงนี้ นี่ อันนี้ก็พับลงนะคะ นี่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งก็จะเดินขึ้นตรงนี้ นี่ค่ะ ก็พับเบาะนะคะ ขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นไปแถวที่3นะคะ ก็ ที่นั่งแถวที่2จะพับได้ 60-40 นะคะ ส่วนแถวหลังก็จะพับ 50-50 ก็ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ สนใจรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 819,000 ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 ค่ะ นะคะ มีเชื่อมต่อนะคะเนี่ย ISOFIX นะคะเชื่อมต่อกับคาร์ซีทแล้วก็กระเป๋าใส่เอกสารค่ะ มีทั้ง2เบาะเลย ทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ด้านหลังของ ผู้ขับขี่ ตรงนี้ก็มีชาร์จไฟนะคะ มีชาร์จไฟ อันนี้เปิดให้ดู นี่มี power outlet นะคะ มี USB 2 จุดนะ มี มาขึ้นมาด้านบนดีกว่า มีจอกลางนะคะ มีจอกลาง บอกว่ามีแล้วหยุด <laughs> มีจอกลาง มีไฟ ตรงกลางนะคะ มีไฟด้านหน้าค่ะนะคะ แล้วก็แอร์ก็มีทุกตำแหน่งที่นั่งเขาจะอยู่ด้านข้างนะคะ มิซูก็แอร์จะอยู่ด้านข้างนะคะ แอร์จะอยู่ด้านข้าง นี่นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม 0961984963 หรือว่า 0954864565 ค่ะคุณลูกค้าค่ะแผงประตู นี่เลยนะคะ แผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยสีดำ ก็จะดูทรงสปอร์ตเข้าไปอีก คันนี้ได้กุญแจนะคะ2ดอกนะคะ ได้กุญแจ2ดอก พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัย ฟังก์ชันนะคะ ซ้ายขวานะคะ แล้วก็มี paddle shift ด้วย ก็เป็นตัวระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยคันนี้จะได้เป็นเบาะหนัง ได้เป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบหุ้มหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง นี่เบาะหนัง นี่พวงมาลัยหุ้มหนังค่ะ มาดูนี่ค่ะ ให้ดูในส่วนของพวกรอย เบรกนะคะ แล้วก็คันเร่ง อันนี้เป็นปุ่ม push start นะคะ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม start กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าค่ะนะกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ประตูตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในนะคะ เป็นโครเมียม กระจกนะคะ ทั้ง4บานเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ส่วนฝั่งคนขับเป็นออโต้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ ฝั่งคนขับเป็นออโต้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งให้ดูตรงนี้ นะคะ ตรงนี้นะคะก็มีนี่ค่ะ นะกุญแจอ่ะกุญแจนี่ถืออีกกุญแจอยู่นี่นะ ไม่ต้องกดปุ่มกุญแจนะคะ เพียงแค่กดตรงนี้นะเป็นแบบ กุญแจอัจฉริยะนะคะ นี่กุญแจอยู่ในกระเป๋าเราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะคุณลูกค้าคะปลดล็อกนะคะ หรือว่า ล็อกรถนะนี่ ด้านข้างค่ะ ตัวน็อตต่างๆ นี่ให้ดู ด้านข้าง คันนี้นะคะไมล์อยู่ที่ 120,000 โลนะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็เป็นพวงมาลัยมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะนี่ฟังก์ชันที่พวงมาลัย มีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยด้วยนะคะ เหยียบเบรกกดปุ่มค่ะ นี่นะคะ หน้าจอนะคะทัชสกรีน 7 นิ้ว แอร์นะคะ ก็สามารถแยกโซนอิสระซ้ายขวาได้ นะคะ ก็คือ ฝั่งซ้ายนะคะ ต้องการเย็นฝั่งขวาร้อน ซ้ายเย็นขวาร้อนก็สามารถปรับโหมดได้ มีระบบนำทาง Navigator ค่ะคุณลูกค้าขาเนี่ยมีระบบนำทาง Navigator มีกล้องถอยให้นะคะ มองได้หลายมุมมองเลยนะ มองได้หลายมุมมองเลยเนี่ยค่ะ ก็สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 0961984963 หรือว่า 0954864565 นี่ค่ะ นะก็เปลี่ยนเป็นเกียร์โฟนะคะ ด้วยเป็นระบบไฟฟ้านี่ก็จะเป็น เบรกเป็นเบรกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเบรกมือไฟฟ้านะคะเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยค่ะ สนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้เลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยคุณลูกค้าค่ะ Mitsubishi นะคะ Pajero ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 2.4 GT Premium ค่ะคุณลูกค้า กระจกมองหลังเป็นออโต้ด้วยนะคะนี่ตรงนี้ก็มี ที่เก็บแว่นตานะคะมีไฟด้านหน้า นี่มีกระจก เปิดมามีไฟด้วยนะคะมีไฟ ทั้งสองเลย สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะคะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคุณลูกค้าค่ะ สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาได้อะ ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ มา ตัวนี้นะคะ 819,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 ไมล์อยู่ที่ 120,000 โล มา เปิดห้องเครื่องด้านหน้ากัน ใครสนใจนะคะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า นี่นะ เป็นเครื่อง Common Rail นะคะ DI ดีก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ ดูแลในเรื่องของหม้อน้ำน้ำมันเครื่องนะ ดูแลในส่วนของน้ำมันเครื่องให้ การันตีสภาพเดิมเลยคุณลูกค้าขาหากนำรถออกไปอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีดูแลซื้อคืนค่ะนี่ ให้ดูด้านข้างนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นสแตนเล่อันนี้ก็เดิมแท้จากโรงงาน นี่ค่ะ คาน อันนี้ก็ไฟเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน ตัวน็อตต่างๆ สนใจยังไงนะคะ ก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลย เนี่ยค่ะ Mitsubishi Pajero นะคะ 2.4 GT Premium นี่ค่ะ Mitsubishi Pajero ค่ะนะคะ ย้ำกันอีกหนึ่งรอบลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงสามารถอัพจัดยอดได้เดี๋ยวหนึ่งให้ดูแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงสักนิดหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ได้ฝากระโปรงเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องรอยเมคอัพเดิมๆคุณลูกค้าขามกนะคะ อยู่ครบชัดเจนนี่ อันนี้เดิมแน่นอน นี่ค่ะ มิตซูบิชิ สนใจยังไงก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้มีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านเลยมีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ คันนี้เป็น Mitsubishi Pajero 2.4 GT Sport GT Premium ปี 2018 ไมล์ 120,000 โล คันนี้ราคา 819,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 14,000 เครดิตดีอัพจัดยอดฟรีดาวน์ได้ค่ะนะคะ สนใจยังไงยกหูโทรหาสอบถามได้เลยคลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ